สวัสดีพวกเวรทุกคนด้วยนะวันนี้ยงขอนำเหนอคู่บอลโคตรซ่าคนบ้าแม่งก็ต้องหยุดดูอย่าง Monza กับ Pisa ที่แม่งนัดโคตรกันในศึกกัลโซ่เซเรบีประจำวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์เวลาตีสามตรง ไปที่เจ้าบ้านมอนซ่ากันก่อนทีมอันดับสองรองจ่าฝูงสถานการณ์ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าน่าชื่นชมไม่ยอมให้ใครมาทะลวงง่ายๆนะส่วนใหญ่จะไปทะลวงเขาซะด้วยเกมนี้พบปีซ่าที่แม่งไม่ได้ซ่าจริงดูแล้วนี่ยังห่างอีกหลายกิโลเลยยงว่าเกมนี้มอนซ่าน่ารุ้น มาที่ทีมเยือนอย่างปีซ่ากันบ้างไม่เห็นแม่งจะซ่าสมชื่อเลยส่วนใหญ่พี่ท่านเขาก็มักจะทำได้แค่เสมอเท่านั้นขุมกำลังทั้งแนวรับและก็แนวรุกก็ยังเล่นแบบขัดหูขัดตาไม่เข้าท่าสักกะเท่าไหร่ก็ไม่แปลกที่แม่งจะไม่เจอชัยอะโถ เกมนี้ละยงยงว่ามอนซ่าพากำชัย ก็ขออภัยไว้ณ channel YouTube แห่งนี้ด้วยนะถ้าหากว่าคำพูดและวาจาของโยงนั้นได้ไปจาบจ้วงล่วงละเมิดต่อความรู้สึกของทุกๆท่านและก่อนจะปิดคลิปไปนี่ยงขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยงด้วยเถิด